ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ได้แวะชมพระตำหนักภูฟ้า ออกมาจาก อำเภอเมืองน่านนะครับ จะไปที่บ่อเกลือ แต่ว่าขอ แวะ ชมเป็น บุญสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าจะมาง่ายๆนะครับ พระตำหนักภูฟ้า ทางที่มาเจอเขา ทางพับผ้า อยากจะรู้ว่ายังไงทางพับผ้าเป็นยังไง ต้อง มาที่ อำเภอเมืองน่านแล้วก็ขึ้นรถขับรถมาครับจะเจอทางเป็นรูปเลข3แล้วก็ ทางพับผ้า ก่อนที่จะถึง อำเภอบ่อเกลือ ก็จะมี พระตำหนัก ภูฟ้านะครับ สมชื่อมาก พระตำหนัก สมชื่อ จริงๆเป็นนามที่สมชื่อมากภูฟ้า เขาด้านขวามือที่เห็นนะครับ เป็นเขา ทางที่มาเสร็จเป็นหนึ่งคนครับ <laughs> ก่อนที่จะถึงต้องจอดแวะพักรถให้ ลงไปเดินสูดอากาศ ก่อนที่จะถึง ถ้านั่งรถตู้มาใครเมารถห้ามนั่ง หลังรถเด็ดขาด
เมื่อกี้ลืมให้เจ้ากวางถ่ายวิดีโอตอน
ตรงนั้นด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นเขา โครงการพระราชดำริต่างๆที่ เป็นชื่อว่าใช้ชื่อว่าภูฟ้า ก็มาจาก ชื่อพระตำหนักแห่งนี้นะครับที่จังหวัดน่าน ขึ้นไปดูบนพระตำหนักกัน ด้านนู้นก็จะเป็น เขา สำหรับเสด็จมาทรงงาน ที่ภาคเหนือครับ จังหวัดน่าน
เรามาถนนสีขาว
ไอ้นี่เขาทำไอ้แผนที่ไว้
วิวเบอร์6ไหม
ทำแผนที่
ชมวิวเบอร์6
เขาเป็นแผนผังเอาไว้
เบอร์6อยู่แล้ว
สมเด็จพระเทพ เสด็จมาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2538 โปรดเกล้าให้ทำการโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาภาพชีวิตประชาชนอีกทั้งได้เสด็จมาทรงติดตามงานโครงการและทรงเยี่ยมราษฎรเป็นประจำทุกปี ต่อมายังโปรดเกล้าให้โครงการ ศูนย์พัฒนา ภูฟ้า
2 3 4 5 6
ก็อยู่ตรงนี้ยอดนี้
10 ตุลา 2543
เรื่องอะไรเนาะ ทำอย่างนี้แต่ว่าจริงๆจริงๆโดนเน็ตอีก
นี่ไงหักเนี่ยหัก90 องศา
นี่พื้นที่ทรงงานใช่ไหมครับ
ใช่
นี่
เนี่ยที่
พระเทพนั่ง เข้าไปห้องนี้ห้องพักผ่อนนี่
อบต.ภูฟ้า
ไอ้มีห้องนอนยังไหมนี่
ไม่มี
ไม่มีมาทรงงานแล้วก็ลง
งานแล้วก็นั่ง
ถ้างั้นมันต้องเป็นตำหนัก
จุดที่หนึ่งก็เป็น พระตำหนัก
แล้วก็ไปดูงานติดตามงาน
นี่พักผ่อน
ที่พักผ่อน
พอมีลานนอกชานเนี่ยนั่นแหละ
ตั้งแต่ปี38เนี่ย
เดินรอบ
มา ที่มันใหญ่กว้าง
ไปที่นั่นเขาไปนอนในกรมทหาร เวลาท่านนอนนี่กลับนั่งก็ไปนอนที่กรมทหาร จะได้ไม่ต้องยุ่งยากมาสร้างอันนี้สำหรับที่
พระตำหนักภูฟ้าเป็นที่สำหรับทรงงานนะครับ ไม่มีที่ประทับค้างแรม
เดินรอบนี่สิ ที่ทำงานของพระเจ้าแผ่นดิน
โต๊ะพระที่นั่ง
ก็จะมีคนมาตรวจมาดู
ตำหนักดอยตุงก็สวยสวย สวยมากๆ
แต่ไปมันไม่ท่วมขนาดนี้
ไม่น่าจะแก ขึ้นมาอยู่บนยอดดอยยอดมาอยู่ใน
ดูสิยอดดอยไหมนี่
มันไม่ใช่ยอดดอยมัน
มียอดเลย
ในกลางเขาเลยนี่มันอยู่ในหุบ
ในหุบเขา
ในหัวนั่นเลย
ดอยตุงก็เหมือนกันก็ขึ้นอยู่บนยอดอย่างนี้แหละ แล้วก็มองไปดูไอ้พระธาตุดอยตุงก็อยู่อย่างนั้นแหละ
คุยได้เลยน้อยคนที่ได้มา
ไม่มีใครจะได้มา
และไอ้มดว่า
ไม่
คุณว่าแม่ไม่มีใครมีแต่คนเว้ยไม่มีใคร
รถส่วนตัวไม่กล้าขึ้น
ใช่
ก็ดูสิ
ถ้ามาก็มา คือมาเช้า